ขอบคุณช่องน้องเจแฟมิลี่กับน้องเจ Channel แล้วก็น้องเจรีวิวก็น้องเจเกมของทุกอย่างกับเกมขนมทุกอย่างเราวันนี้แตงโม
วันนี้ น้องเจษ วันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้ขายของวันแรก
ขายของวันแรกไหน ขายอะไร
ขายขนม
เทียนอ๋ออันขายยังไง
ขายอะไร20 บาท
อันละ20 บาท
แต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้อันละ50 บาท
ว้าว
ไม่ใช่อันละ5 บาท
อ้าว 10 บาทได้ไหม10 บาทได้ไหม
ไม่ได้ต้อง20 บาท
เพราะว่าอะไรถึงไม่ได้10 บาทไม่ได้
เพราะว่าขายวันแรก
อ๋อ ขายวันแรกก็เลยต้อง20 บาท อ๋อ เดี๋ยวช่วยอุดหนุนนะจ๊ะ โอ้ ขนมเทียนไหน ข้างในเป็นยังไง
ข้างในนั่นจะมีไส้นะ
ฮะอ๋อ
ข้างในนั่นจะมีไส้
โอเคจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปชิมขนมเทียนน้องเจษก่อนนะจ๊ะ
เขาก็จะทำแต่ว่าหนูไม่ได้ทำ
อ้าวไหนลองเปิดดูสิ เปิดให้
ร้อน
ว้าว ร้อนๆเลยเนี่ย ใหม่ๆเลย โอ้โห20 บาท
ต้องรอมันเย็น
น่าจะใส่ใจแล้วก็ใส่อะไรนะเนี่ย เพราะว่าราคา20 บาท โอ้ร้อนๆอ๋อเพิ่งขายวันแรกก็เลย20
ไม่ใช่ เพิ่งขายวันแรก
บาท
หนูกิน
10 บาทก็ไม่ให้ ต้อง20 บาท
ไม่ได้ เพราะหนูปวดฟัน
อ๋อ อ๋อ อ่ะ ใครจะเปิดให้ดูบ้างเนี่ย
แม่เปิด
จับ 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 จับ
จับกล้อง
จับ ถ่ายลงไป
ถ่ายนะ มา นี่
โอ้ย ว้าว
เนี่ย
โอ้ ขนมเทียนสาคูเด้อ
มีไส้ด้วย
โอ้ ว้าว เห็นบ่
เห็น
ว้าว น่ากินมาก ว้าว ไส้ทะลัก ไส้ทะลักเด้
มันมีไส้อยู่ข้างนอกอยู่แล้ว
โอ้ น่ากินมาก โอเค เดี๋ยวขอตัว ขอหัว ขอไปกินก่อนนะจ๊ะ
ขอตูด แล้วก็ขอตูด <laughs> ปูหนีปิ๊บปิ๊บบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด
บ๊ายบาย